สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ราคาทองคำสปอต เมื่อวานเพิ่มขึ้น แปดจุดสาม ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน สองพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ค่ะ เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนราคาทองคำ สำหรับตลาดการเงินสหรัฐอเมริกาเมื่อวานปิดทำการเนื่องจากเป็นวันมาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์นะครับ เมื่อวานตลาดการเงินทั่วโลกคงจับตามองโดนัลด์ทรัมป์ในการเข้าพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด ตรงกับเวลาเที่ยงคืนของเวลาไทยนะครับ ซึ่งทรัมป์ก็ได้มีการกล่าวสุนทรพจน์แล้วก็มีการแถลงนโยบายที่สำคัญ อันแรกก็คือประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานแห่งชาติ เพื่อลดราคาพลังงานนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาเงินเฟ้อ ดังนั้นทรัมป์ก็จะเน้นผลิต น้ำมันแล้วก๊าซธรรมชาติ ในประเทศนะคะ อันที่สองก็คือประกาศภาวะฉุกเฉินแห่งชาติชายแดนใต้ของสหรัฐนะคะ ซึ่งชายแดนใต้ของอเมริกาก็คือติดกับ เม็กซิโก อันนี้ก็คือสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองของเม็กซิโกนะคะ อันที่สามนะคะก็ น่าจะเป็นเรื่องของการถอนตัว นะคะจากเรื่องข้อตกลงปารีสนะคะ เขาก็บอกว่าเขาใช้คำศัพท์ว่า ถอนตัวจาก Green New Deal นะคะ มัน สไตล์ทำก็จะไม่รักโลกรักสิ่งแวดล้อมเพราะมองว่าตรงนี้อาจจะต้องใช้เงินที่เข้าไป อุดหนุนในเรื่องนี้นะคะ มีการยกเลิกการ สนับสนุนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าด้วย หรือว่ารถ อี วี นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะมองว่า รถ อี วี เนี่ยก็เป็น ฐานการผลิตหรือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญสำหรับจีนนะคะ ก็ทำก็ค่อนข้างจะสวนกระแส ส่วนสงครามการค้าที่เรากังวลกันกลายเป็นว่าทรัมป์เนี่ย บอกว่าให้มาทบทวนศึกษาการเก็บภาษีสินค้านำเข้า จากจีน แล้วจากแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะคะ ส่วนส่วนประเด็นอันหนึ่งที่ America First นะครับ ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อ อ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกาเลยนะคะ ตรงนี้กลายเป็นว่าสงครามการค้าไม่ได้รุนแรงนะคะเงินเฟ้ออาจจะไม่ได้พุ่งสูงขึ้นอย่างที่ตลาดกังวล นะคะ สำหรับ วันนี้ก็จะมีการประชุม World Economic Forum นะคะเป็นวัน วันที่สองแล้วนะคะ ก็มีทั้งหมดสี่วันนะคะ แต่หลักๆคิดว่าวันนี้ ตลาดการเงินทุกตลาดเนี่ยนะคะก็จะมาวิเคราะห์แหละนะคะที่ทำแถลงนโยบายเนี่ยจะกระทบอย่างไงบ้างนะคะ ซึ่งถ้าดูคร่าวๆเนี่ยนะคะก็เรื่องของการที่เขาเน้นผลิตน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นผลที่สหรัฐเนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกณตอนนี้ นะคะก็คงคิดว่าอาจจะ ใช้กลยุทธ์ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะสร้างรายได้นะคะแล้วก็อาจจะเน้นเรื่องเรื่องการส่งออกนะคะ ส่วนประเด็นเรื่อง อันหนึ่งก็คือความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ไม่ได้พูดถึงเลยนะคะไม่ได้พูดถึงเรื่องของยูเครนเลยนะคะเพราะความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ก็อาจยังมีอยู่ นะคะมันก็เลยมองว่าประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย น่าจะ น่าจะส่งผลบวกกับราคาทองคำโดยรวมมากกว่า นะคะเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นสัปดาห์ที่แล้วก็มีการประเมินว่าความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจจากนโยบายของทรัมป์เนี่ยก็มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามานะคะทองคำถ้าระยะสั้นมองกรอบ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ยังเป็น แนวต้านที่แข็งแกร่งอยู่นะคะแต่ถามว่าระยะยาวทองคำก็ยัง มองว่าเป็นขาขึ้นอยู่ แนวรับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะแนวต้าน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็แนวต้านแข็งแกร่ง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนหกครั้ง ขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ สี่หมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ สี่หมื่นสี่พัน บาทถ้วนนะคะ ระยะระยะสั้นการลงทุนในทองแท่งอาจจะ trading ตามกรอบประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ นะคะลงทุนระยะยาวยังแนะนำว่าถือต่อไปได้นะคะ Gold Future แนะนำซื้อ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วน Gold Line Future แนะนำ ซื้อ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานกับทิศทางแข็งค่าขึ้นเป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่า กว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเงินบาทก็เลยแข็งค่าขึ้นถึง ยี่สิบสาม สตางค์อยู่ประมาณ สามสิบสี่บาทสิบ สตางค์นะคะแนวโน้มเงินบาทอาจจะแข็งค่าขึ้น ได้นะคะ แต่ว่าก็ระยะสั้นให้แนวรับ สามสิบสี่ บาท แนวต้าน สามสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ส่วน ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสี่ บาท สามสิบ สตางค์นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ